ในระบบ Enterprise Manager เมนู SO Setup ที่หน้าต่างกำหนดรหัสการขนส่ง การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างกำหนดรหัสขนส่งหมายถึง เป็นการกำหนดชื่อการขนส่งสินค้าให้แก่ลูกค้า เพื่อนำไปใช้ในการกำหนดสถานที่ส่งของที่เมนูกำหนดรหัสลูกหนี้ และการบันทึกข้อมูลรายวันต่างๆ ค่ะ มาดูวิธีการกำหนดรหัสการขนส่งค่ะ การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างกำหนดรหัสการขนส่งนะคะ เริ่มจากรหัสการขนส่งทำการระบุเป็นรหัสได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรหัสตัวเลขหรือที่เป็นตัวย่อก็ได้ค่ะ จากนั้นชื่อการขนส่งนะคะ ก็อาจจะแบ่งเป็นขนส่งโดยรถยนต์ ขนส่งโดยรถไฟหรือเรือนะคะ หรือจะเป็นข้อมูลในส่วนอื่นก็ได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชื่อการขนส่งจะเป็นภาษาอังกฤษ ก็ทำการระบุข้อมูลลงไปได้ เพื่อออกรายงานเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เมื่อทำการระบุรหัสการขนส่งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างในการกำหนดการขนส่งในระบบ Enterprise Manager เมนู SO Setup ค่ะ